สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุ้ยข่าวออนไลน์ครับ เลขคายแม่น้ำหนึ่ง เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมครับ เพจกูอิแฉ เดี๋ยวกูจัดให้ได้โพสต์ข้อความระบุว่าตาพลจะผันตัวเป็นคนบอกเลขแล้วเหรอ มันแข่งแม่น้ำหนึ่งแน่นอนเลย อาชีพใหม่ของตาพล ใครไม่มีนาไม่มีรถ กะไปยืมดอกร้อยละยี่สิบบาทมาซื้อเด้อ จะได้รวยเพราะตาพลของพวกเองไง พระอาจารย์มาบอกเลขว่า พลต้องเข้าแดนหนึ่งปะวะโถ ถ้าพลแม่นจริงป่านนี้รวยไปตั้งแต่ยังไม่มีฝาบ้านแล้ว กินมากไปเลย ฝันทิพย์เป็นตุเป็นตะ แอดได้ดูเลขแล้ว โอ้โห เลขบอกตรงกับแม่น้ำหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เลขที่ได้ ห้าหกสี่ กับ ศูนย์หนึ่งสอง ครับ ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากมุมข่าว ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานคุ้ยข่าวออนไลน์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ครับผมมีช่องทางการเล่นเกมมันๆนะครับมาแนะนำให้ท่านได้ชมกัน
โอ้โห สุดยอด สุดยอด
เขาบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับอ่ะสำหรับใครที่สนอกสนใจนะครับที่จะเข้าไปเล่นเกมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการเข้าเล่นให้นะครับที่ใต้คลิปนะ